สวัสดีครับนี่เพื่อนรายการ Gluay jeng Channel เช่นเคยนะครับวันนี้เป็นข้อมูลในการเทรดทองคำประจำวันที่ สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผมนึกพศอยู่นาน เราเริ่มต้นกันที่กองทุนทองคำ เอส พี อาร์ นะครับกองทุนทองคำ เอส พี อาร์ เนี่ยมีการแบ่งขายออกบ้างนะครับประมาณ ศูนย์จุดสี่ ตันเนาะ ก็ไปจนถึงทองคำอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง ตันนะครับ โอเค คราวนี้มาดูราคาในส่วนของราคาทองคำไทยดีกว่าทองคำไทยนะครับ ทองคำแท่งนะครับที่ เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับทองคำรูปพรรณที่ เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าสิบ บาท วันนี้ทั้งวันมีการปรับราคาทั้งหมด หก ครั้งนะครับปรับขึ้นมาภาพรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนาะต่อบาททอง อัตราแลกเปลี่ยนเงินดอลลาร์และเงินบาทนะครับอยู่ที่ สามสิบจุดหนึ่งหนึ่ง เนาะก็เริ่มมีการอ่อนลงนิดนึงก็ ผมก็อยากให้มันอ่อนไปสัก สามสอง สามสาม เนาะจะได้เอาดอลลาร์ออกมาแลกเป็นบาทเก็บไว้บ้าง ก็โอเคครับต่อไปก็มาดูในส่วนของปฏิทินเศรษฐกิจกันดีกว่า วันนี้ผมจะไปเร็วๆเนาะพอดีเดี๋ยว ต้องไปเรียนออนไลน์ต่ออีกแล้ว หาความรู้อัปเกรดสมองหน่อย ครับวันนี้ก็มีประกาศที่น่าสนใจนะครับประมาณสัก สามทุ่มครึ่งเนี่ยเป็นต้นไปเนาะคำกล่าวของบอสติกเนี่ยการนโยบายทางการเงิน ทางการธนาคารของอเมริกานะครับสิ่งที่ผมสนใจตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของอเมริกาเนาะ เพราะว่าวันนี้ผมได้ลองอ่านข้อมูลเนี่ยสิ่งที่ กระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยคือการอัดเงินเข้าในระบบหูมหาศาลเลยครับ แล้วปัจจัยที่ตามมาเนี่ยมันจะทำให้อัตราเงินเฟ้อเนี่ยจะเฟ้อขึ้นอย่างรวดเร็ว วิธีการแก้เนี่ยที่ผมสังเกตดูเทคนิคของเขาเนาะจากการที่ผมชอบสังเกตเองเนี่ย ผมมองว่า เขาจะต้องดันค่าเงินดอลลาร์ให้มันแข็งครับ ดันขึ้นไปก่อนครับเพราะว่าจังหวะที่มันปั๊มเงินเฟ้อออกมาแล้วเนี่ย หรือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในการอัดเงินเข้าระบบเนี่ยมันจะทำให้เงินอ่อนลงเองครับแต่ถ้าเกิด เขาไม่ดันให้ค่ามันแข็งก่อนเนี่ยเวลามันอ่อนลงเนี่ย มันยากมากครับในการแก้ให้กลับมานะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้แหละ ผมคิดว่าสิ่งที่เขาที่ผมสังเกตจากตัวผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐเนี่ยหรือตัว dollar index เนี่ย เขาพยายามจะดันให้ดอลลาร์นั้นขึ้นไปก่อนนะครับขึ้นไปไกลๆก่อนแล้วพอจังหวะที่เขาอัดเงินเข้าระบบอีกหลายล้านล้านเนี่ย มันจะได้กลับมาย่อในโซนเดิมณปัจจุบันก่อนหน้านี้หรือ ลงไปได้ไม่ลึกมากกว่านี้ครับแต่ถ้าเกิดเขาไม่ทำอะไรเลยไม่ดึงขึ้นเนี่ยแล้วเขาอัดเลยเนี่ย มันจะลงเร็วเกินไปครับเกินกว่าการจะแก้ไขได้เนาะ ก็อันนี้จากอันนี้มุมมองของผมเองนะที่ผมเฝ้าสังเกตดู แล้วก็เดี๋ยวรอดูนะครับช่วงสี่ทุ่ม ตำแหน่งว่างงานเปิดใหม่เนาะต้องรอดูครับเป็นยังไงบ้าง ก็ช่วงนี้ dollar index ก็แปลกๆนะครับสำหรับผลตอบแทนเอ่ยในเรื่องเรื่องอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงเนี่ยมันขึ้นมาพร้อมกันหมดเลยครับ มันแปลกไหมครับ คือในเมื่อคุณกำลังจะกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย มันก็มีปัจจัยครับ ไหนจะไบเดนขึ้นมารับนู่นนี่นั่น แต่ว่าผมมองว่า สำหรับผมเองเนี่ยคือเขาดันขึ้นก่อนครับ เพราะว่าเมื่ออัตราเงินเฟ้อ หรือมันเกิดขึ้นภายหลังจากการอัดฉีดเงินเข้าระบบและการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย มันจะได้ลงได้ไม่ลึกครับ เพราะไม่งั้นเนี่ย โอ้โห ถ้าอัดมาเลยในขณะที่ยังไหลไหลไหลอย่างเงี้ย ไม่มีนักลงทุนคนไหนหรอกครับ ที่จะเข้ามา เอาเงินเข้ามาสู่ในส่วนของตัว Dollar Index กับตัวผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐนะครับ ถ้ามันติดลบขนาดเนี้ย แต่ถ้าเขามองว่าเฮ้ยเข้ามาตอนลบเจ็ดลบหนึ่งจุดแปด ออกตอนลบหนึ่งจุดศูนย์เนี่ยเขาก็ยังได้แปด ศูนย์จุดแปด นะครับนึกออกไหม คือเขามองมุมมองบวกในฝั่งด้านลบที่มีการลบน้อยลงครับ แต่ระยะยาวผมก็ยังคงมองนะครับว่าราคาทองคำเนี่ยน่าจะมีการ ย่อตัวแล้วไปได้ต่อนะ เพราะว่า มันก็ยังไม่หลุดแนวรับที่สำคัญเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ ในส่วนของตัว Dollar Index กับผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐเนี่ยถ้าท่านถ้าเพื่อนๆดู time frame week เนี่ย ขึ้นไปเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็มันก็ยังเป็นขาลงนะครับ โอเค เราไปดูกันบ้านกราฟเราดีกว่าเนี่ยไหนๆก็พูดแล้ว อืมเห็นไหมฮะ ผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐสิบปีเนี่ยผมเริ่มจากผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐสิบปีก่อน ถึงแม้เพื่อนจะดู time frame day เนี่ยโอเคมีการพักตัวและ rebound เรื่อยๆ แต่เพื่อนๆลองดู time frame week ขึ้นไปครับ มันก็ไม่ใช่ว่าจะขึ้นนะครับเนี่ย มันลงมาโอ้โห มโหฬารนะครับต้องบอกเงี้ย ลงมา เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูนะจากนู่นนะครับอ่า peak สุดเนี่ยคือนู่นครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะลงมาครับ อย่างเงี้ยก็คงไม่ต้องบอกนะครับว่าจะเป็นทางขาขึ้นหรือขาลงเนาะสำหรับ time frame week แต่เราเล่นกันคือเราดูภาพ day ก็พอครับ อย่างเงี้ยครับผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐปีที่ผมพูดนะฮะ พอจังหวะที่มันเบรกเนี่ยโห dollar index เอยอะไรเอยดูสดใสมากเห็นไหมฮะ ต้องรอดูครับโซนนี้ผ่านไหมผ่านโซนนี้ ก็คือผมคิดว่าน่าจะขึ้นไป test ที่ หนึ่งจุดสี่หกสี่ ไม่ยากครับ ผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐสิบปีนะครับตอนนี้ก็ต้องรอดูครับว่าเป็นยังไงต่อไป แต่ภาพรวม day เนี่ยก็คือยก low ขึ้นไปเรื่อยครับ ต้องรอดูว่าจะเกิด high ใหม่ขึ้นไปได้ไหมเปลี่ยนกลับมาเป็นใน time frame ขาในในเอ่อ pattern ของขาขึ้นได้หรือยังแบบชัดเจนนะฮะ ก็ต้องรอดูกันต่อไป คราวนี้เราดูในส่วนของตัว dollar index กันดีกว่าครับ dollar index ที่ผมพูดเนี่ยเห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมพอติดปุ๊บเนี่ยผมไปทำการบ้านมาแล้วไปตีมาใหม่ปลาตะเพียนทอง โอเคนะครับเห็นไหมเขาก็จะ ขึ้นไป test แนวต้านด้านหน้าเนาะแต่อย่าลืมครับในภาพรวมของ time frame week และมันขึ้นไปเนี่ย มันก็ยังเป็นขาลงนะครับสำหรับตัว dollar index เนี่ยเราก็อาศัยแค่ช่วงนี้ครับ เขาจะดันขึ้นได้แค่ไหนตอนนี้เขาจะเอาลงรอบใหญ่เพราะว่าเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย ก็มันยังไม่มีรายได้อะไรเกิดขึ้นมาเลยครับมันมีแต่การปั๊มเงินอัดเข้ามาปั๊มเงินอัดเข้ามาใช้หนี้แล้วก็แจกจ่ายประชาชน ซึ่งมันจะต้องเกิดอัตราเงินเฟ้อแบบโอ้โหมโหฬารแน่แล้วถ้าเกิดคุณไม่ดึง ให้ค่าเงินมันแข็งก่อนจังหวะที่มันร่วงหนักๆเนี่ยมันจะแก้ยากมากครับ โอเคคราวนี้ก็มาดูในส่วน เอ่ออัตราเนี่ยครับอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงของอเมริกานะครับตัวอย่างที่ผมเห็นไว้นะ real yield นะครับลบ หนึ่งจุดห้าสี่ ครับก็ยังอยู่ในโซนลบอะครับ คือถ้ามันจะดีจริงเนี่ยมันจะต้อง dollar index rebound ขึ้นไปนะครับในส่วนของผลตอบแทนพันธบัตรสามสิบปี rebound ขึ้นไปและที่สำคัญคือ real yield เนี่ยหรืออัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงเนี่ยมันควรจะยืนแดนบวกครับไม่ใช่ลบ หนึ่งจุดห้า ครับ มันควรจะเป็นบวก ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ยังดีครับบวก ศูนย์จุดห้า ก็ยังดี ไม่ใช่โอ้โหกดกันมาลบ หนึ่งจุดห้าสี่เงี้ยมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ ตัวทองคำนะฮะก็ทองคำก็คงยังไม่ได้ลงจริงจังอะไรมากมายก็ยังมีโอกาสที่จะขึ้นได้ต่อนะ โอเค คราวนี้ก็มาดูในส่วนทองคำสำหรับ time frame day กันบ้างแหม ก็ยังคงเหนียวแน่นนะในกรอบราคาที่ยังคงทำไว้นะครับ ก็ วันนี้ราคาทองคำก็มีการ rebound ขึ้นมานะแต่เริ่มไส้หดแล้วเพราะว่าติดแนวต้านนะที่เนี่ยเส้นสีเหลืองนะครับ อ่ะสำหรับเพื่อนๆที่ถามเข้ามาเนาะแนวรับแนวต้านใหญ่ผมจะใช้สีเหลืองนะครับใน time frame สี่ เอช ขึ้นและ day ขึ้นไปนะที่ผมตีไว้ ส่วนแนวต้านสีแดงเนี่ยเป็น time frame ในไซส์ขนาดเล็กลงมานะครับสำหรับคนที่เล่นสั้นหรืออะไรส่วนไอ้เส้นฟ้าๆอะไรพวกนี้ข้างในม่วงๆเนี่ย ม่วงๆผมจะใช้เป็น ราคา high low ในแต่ละวันนะครับมันจะได้สังเกตง่าย ส่วนเส้นสีฟ้าเนี่ยอันนี้คือผมใช้สำหรับแนวรับแนวต้านใน time frame ที่เล็กมากครับสิบห้านาทีห้านาทีเงี้ยผมก็จะลากมันไปเรื่อยอะ อันนี้ก็คือไม่ได้มีความเหนียวแน่นอะไรคือเพื่อ ประโยชน์ของมันประโยชน์ของมันคือที่แยกสีเนี่ยเพื่อที่จะเพื่อนๆจะได้ดูเพียงกราฟเดียวครับ แล้วก็รู้เลยว่าอ๋อโซนนี้แนวรับแนวต้านใหญ่โซนนี้แนวรับแนวต้านย่อย จะได้ weight น้ำหนักไม้ในการเข้าออกได้สะดวกมือกว่านะครับดีกว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวก็ตาลายครับ ก็ดูมันอันเดียวนี่แหละครับแยกสีออกก็จบแล้ว วันนี้ราคาทองคำนะครับทำราคาสูงสุดได้ที่หนึ่งแปดหกสามเนาะก็ ยังไม่ผ่านโซนที่เราคิดเลยอ่ะหนึ่งแปดหกสาม ราคาต่ำสุดที่หนึ่งแปดสี่หนึ่งนะครับแหมวันนี้ไม่มันวันนี้ไม่มัน โอเคครับประมาณนี้ผมตีคร่าวๆเนาะ พอดี time frame day มันอาจจะดูแคบไปนิดนึงครับ สำหรับคนที่ run trend ผมคิดว่าควรจะรอในโซนนะครับผมคิดว่าถ้าเกิด ตัวอัตรา dollar index และผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐเนี่ยยังสามารถ rebound ขึ้นได้เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆควรจะรอในโซนแนวรับสำคัญนะครับสำหรับผู้เล่นฝั่ง buy นะที่ราคาโซนมันสักหนึ่งแปดหนึ่งแปดนะครับ นะครับหนึ่งแปดหนึ่งแปดเข้าไป buy เนาะถ้าเกิดต้องสังเกตนะครับถ้าตัว dollar index ยังคงขึ้นกับผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐเนี่ยผมคิดว่ารอ buy ในโซนที่มันจะเป็นโซนที่เป็นแนวรับของทองคำดีกว่าอย่างเช่นหนึ่งแปดหนึ่งแปดนะครับ stop loss หากราคานั้นหลุดหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ลงไปครับส่วนเป้าในการ take profit ฝั่ง buy เนี่ยสำหรับผู้ที่รอรับตรงนี้ run trend นะครับ เป้า take buy ผมคิดว่า คือถ้าจะถือให้ทนเนี่ยผมคิดว่าในการจะเบรก โซนประมาณสักต้องให้มันผ่านตัว เอ่อ หนึ่งแปด หนึ่งแปดเอ่อ เจ็ดเจ็ดขึ้นไปก่อนนะครับหรือถ้าเบรกหนึ่งแปดเก้าสามได้จะดีมากเลยครับโอ้โหก็จะสวยงามอร่ามหรูเลยนะ ก็มีสองโซนที่เป็นแนวรับแนวต้านที่สำคัญนะครับ ก็คราวนี้มาดูในส่วนของ ทองคำสายซิ่งดีกว่าอันนี้ผมพูดสำหรับสาย run trend เนาะผมคิดว่ามองย่อ buy จะดีกว่าเพราะตอนนี้จังหวะที่เพื่อนเข้า sell เนี่ยมันไม่ใช่แนวต้านสำคัญนะถ้าเกิดราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่โซนหนึ่งแปดเก้าสามหรืออยู่โซนหนึ่งเก้าหกหนึ่งเนี่ยผมจะให้ sell ได้ครับตรงเนี้ยผมจะเวไปทางมองหน้า sell มากกว่าแต่เนี้ยคือมัน มันก้ำกึ่งครับมันลงมาลึกแล้วใจผมมากลัวมันจะแบบออก sideway ข้างพักลงมา test หนึ่งแปดหนึ่งแปดแล้วก็ขึ้นไปต่อครับ อันนี้คือสิ่งที่มันจะเป็นไปได้นะเพราะตัวเพราะตัวได้ปัจจัยหลายๆอย่างเนาะโอเค ตอนนี้ก็มาดูในส่วนของทองคำสายซิ่งกันครับทองคำสายซิ่งผมจะดู time frame หนึ่งชั่วโมงเห็นไหมครับเริ่มเห็นแล้ว เห็นอะไรไหมเอ่ยเห็นไหมครับในด้านที่เรามองว่ามันเล็กเนี่ยแต่พอมาดูใน time frame ที่เล็กลงเห็นไหมครับมันก็สามารถเล่นได้ครับ แต่ว่าถ้าทะลุไปก็ต้องยอม stop loss นะครับโอเคสำหรับผู้เล่นฝั่ง buy เล่นสั้นวันนี้ผมคิดว่ารอ buy ในโซนนี่ครับ เอ่อหนึ่งแปดสามห้าถึงหนึ่งแปดสี่ศูนย์ครับตรงนี้ครับหนึ่งแปดสามห้าถึงหนึ่งแปดสี่ศูนย์นะครับเข้าไป buy นะครับ stop loss นะครับหากราคานั้นหลุดโซนประมาณสักหนึ่งแปด หนึ่งแปดสามศูนย์ลงไปนะครับเข้าไป buy สามห้าสี่ศูนย์ครับ stop loss หากราคานั้นหลุดที่หนึ่ง แปด สามศูนย์ลงไป เอาใหม่เอาใหม่ buy สามห้าถึงสี่ศูนย์ โอเคครับ buy สามห้าสี่ศูนย์ stop loss หาหลุดสามศูนย์นะโอเค เป้าในการ take profit ฝั่ง buy เนี่ยผมมองโซนแรกครับที่หนึ่งแปดหกสองเป็นเป้าที่หนึ่งครับและเป้าที่สองอยู่ที่หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ดนะครับเป็นเป้าที่สอง ส่วนผู้เล่นฝั่ง sell ผมคิดว่าคุณควรจะรอ sell จังหวะที่เขา rebound ขึ้นไป test โซนประมาณสัก หนึ่งแปดหกสองถึงหนึ่งแปดหกห้านะครับที่เข้าไป sell stop loss ราคานั้นเบรกหนึ่งแปดหกเก้าขึ้นไปนะครับไม้ sell sell ตรงนี้ครับหกสองหกห้า sell ครับเป้าในการ take profit ฝั่ง sell ผมมองตรงนี้เลยครับ เป้าที่หนึ่งนะโอ้โหไหลมาเรื่อยๆเลยเป้าแรกนะครับที่ หนึ่งแปดสี่ศูนย์นะครับเป็นเป้าเออหนึ่งแปดเนี่ยมันอยู่เป็นโซนนะครับประมาณสักหนึ่งแปดสามห้า หนึ่งแปดสี่ศูนย์ครับในการ take profit ฝั่ง sell เป้าที่หนึ่งครับและเป้าที่สองคือหนึ่งแปดหนึ่งแปดครับในการ take profit ฝั่ง sell รอบที่สองนะครับ ก็วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีพอร์ตฟ้านะครับได้กำไรกันทุกคนก็อย่าลืมนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนทุกครั้งนะครับและรายการของเราไม่ใช่รายการที่ชักชวนใครมาลงทุนนะนี่เป็นแผนของผมเองนะในการเล่นแต่ละวันนะครับก็ผมก็จะบันทึก Data แผนของผมไว้ ว่าผมเล่นยังไงในช่วงวันนี้เวลานี้ในช่วงข้อมูลแบบนี้นะครับเพื่อจะดูพัฒนาการของตัวเองนะส่วนใครเล่นได้กำไรมากกว่าโหนี้ยอดเยี่ยมครับผมดีใจด้วยส่วนใครที่เล่นแล้วยังไม่ work ไม่อะไรเนี่ยก็พยายามดูอารมณ์ แล้วก็ทบทวนความรู้กันเยอะๆนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านสู้กันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ